ผมอาทิตย์ครับ
สวัสดีครับผมอ้นล็อตโต้นะครับ
ขอบคุณชาวสวนยางทั่วประเทศนะครับ วันนี้ดีใจกับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะครับ
ล็อตโต้ครับผม
นี่คือล็อตโต้ยาทาหน้ายางตอนนี้ยอดขายกระฉูดมากนะครับ มาแรงที่สุดณเวลานี้
ใช่ครับ
เราเพิ่งผลิตล็อตโต้มาประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งครับผม
ก่อนหน้านั้นเราขายหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับผลิตมาแต่ตัวนี้เป็นนวัตกรรมที่เราพัฒนาขึ้นมาดีที่สุดณเวลานี้ล็อตโต้
ครับผม ครับผม
เรามี 3 สูตรเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
สูตร 1สำหรับ
อายุยาวไม่เกิน10 ปีนะครับ
ราคา 400 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
ครับผม
แล้วก็สูตร 2สำหรับต้นยางอายุ 10-18 ปีราคา
อือฮึ 450 บาทครับ
แล้วก็สูตร 3 นะครับสำหรับต้นยางอายุ 18 ปีถึง 30 ปีราคา
อือฮึ 500 บาทครับ
อย่าเพิ่งว่าแพง ผมบอกได้เลย
ครับผม
มีหลายคน
อ่า
ทักข้อความเข้ามาโอ้ขายแพงจังเลยขวดละ 500 บาท ผมยกเคสเป็นตัวอย่างตัวหนึ่งคนหนึ่งนะครับ
ครับ
ตอนแรกซื้อมา 500 บาท ผมเลยบอกเอาอย่างนี้ ลองใช้ดูก่อน ถ้าพี่บอกว่าซื้อ 500 บาทมันแพง
อืม
ถ้าใช้แล้วไม่คุ้ม เดี๋ยวผมคืนเงินให้
ครับผม
นะครับณเวลานั้นณเวลานี้ซื้อผมมาตลอดเลย ซื้อพวกเรามาตลอดเลย ตอนนี้ผมเลยถามกลับ ถ้าวันนี้ผมเลิกขายล็อตโต้ราคา 500 บาทแล้ว ผมขายราคา 1,000 จะซื้อไหม
อือฮึ
เขาบอกซื้อ นี่คือคำตอบนะครับ นี่คือคำตอบ นี่คือเรื่องจริง อยากให้พี่น้องชาวสวนยางลองใช้ดู ผมรับประกันเหมือนเดิมนะครับ ถ้าซื้อไปแล้วใช้แล้วน้ำยางไม่เพิ่มขึ้น ผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100% อยากให้เปิดใจได้ลองใช้ดูนะครับกับนวัตกรรมที่ผมคิดว่าดีที่สุด
ครับผม ครับผม
เราผลิตมาจากนักวิชาการมากกว่า 10 ชีวิตลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับ
อือฮึ ครับผม
เราสองคนก็ลูกชาวสวนยาง เราไม่ใช่พ่อค้า เราไม่ใช่นักธุรกิจ เหตุผลเดียวที่เรามาทำธุรกิจนี้ขายยาทาหน้ายาง เพราะเราอยากมีผลผลิตดีๆนะครับ เคยใช้หลายยี่ห้อแล้วใช้แล้วไม่ออกเสียเงินเปล่า
ครับผม อืม
เราเลยได้มาลงมือนะครับ แล้วก็ปรึกษานักวิชาการจนได้ผลิตยาทาหน้ายางล็อตโต้นะครับ ลองใช้ดูเปิดใจดูนะครับสรรพคุณของเขาคือ ใช้แล้วหน้ายางนิ่มกรีดง่าย เปอร์เซ็นต์ยางดีน้ำยางไหลเพิ่ม
อือฮึ
และข้อดีของล็อตโต้ที่ไม่เหมือนยี่ห้ออื่น
ครับผม
มีสารบำรุงรากบำรุงต้นบำรุงใบขวดเดียวจบทุกอย่างนะครับ ย้ำอีกทีสินค้าเราส่งฟรีเก็บเงินปลายทางของเรามีทะเบียนยาถูกต้องตามกฎหมายใช้แล้วไม่มีผลเสีย
ครับผม ใช่ครับ
มีแต่ผลดีแน่นอน นี่คือยอดขายวันหนึ่งมาดูกันนะครับ
อ่า เดี๋ยวกล้องเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับ
นี่ มาดูนี่ลังใหญ่ จังหวัดไหนเอ่ยให้กล้องดู
อันนี้มาจากศรีสะเกษนะครับตำบลละลายอำเภอกันทรลักษณ์นะครับ
เขาสั่งกี่ขวด
ตัวนี้ใส่มา3 ขวดครับ
3 ขวดอันนี้สั่งกี่ขวดโอ้โหดูยอดขาย
อันนี้มาจากชลบุรีนะครับมา3 ขวดเหมือนกันครับผมแต่คนละสูตรนะครับค่าสูตรกันนะฮะ
อันนี้จากจังหวัดไหนนี่คือลูกค้าจริง ๆ นะครับ นี่คือลูกค้าจริง ๆ
อันนี้ก็ศรีสะเกษอีกนะครับลูกค้าศรีสะเกษเยอะมาก
ที่พูดมาตรงนี้ ถ้าไม่ใช่ลูกค้าจริงๆผมกล้าการันตีผมสาบานได้นี่คือคนสั่งจริงซื้อจริงของจริงนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้คือยอดขายดูคร่าวๆนะครับ นี่คือยอดขายส่งวันต่อวัน
ครับผม อ่าใช่
อาจจะล่าช้าหน่อยเพราะตอนนี้สินค้าขายดีมากนะครับ ปากต่อปากเปิดใจ
ครับผม ครับผม
อยากให้เปิดใจกับผลิตภัณฑ์ล็อตโต้และพี่น้องชาวสวนยางจะอยู่ดีกินดีนะครับ
นะฮะ
ด้วยผลิตภัณฑ์ล็อตโต้
ครับผม
ทำไมถึงว่าอย่างนั้น ถ้าน้ำยางเพิ่มขึ้น เงินเพิ่มขึ้น
อ่า
การซื้อขายค่าใช้จ่ายครอบครัวก็สบายขึ้น save ขึ้น
ถูกต้องครับ
นะครับ ตอนนี้ราคายางกำลังขึ้นนะครับ ใช้ล็อตโต้เถอะครับ แล้วคุณจะบอกว่าล็อตโต้ราคาไม่แพงคุ้มแน่นอน วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
อ่ะมาขึ้นมาคนของเร็วช่วยกันเร็วพนักงานเรา
อ่ะมา
เดี๋ยวผมไปจัดข้างบน โอเคครับ อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าสนใจกันนั่นเองครับ สินค้าเราเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณครับ